สวัสดีครับ อยู่กับช่องโกนะครับ วันนี้จะมาพามาดูนะครับ วิธีนะครับเอ้ยไม่ใช่มาดูอาชีพเสริมนะครับ อาชีพเสริมสร้างรายได้นะครับสำหรับชาวเกษตรกรนะครับผม นี่นะครับ หน้าตานี่คนเลี้ยงนะครับ แม่กวางนะครับ ผมนี่
อืมกำลัง
เป็นเจ้าของ
กินแล้ว
โรง
จะวางจอ
โรงหม่อนโรงไหมหรือโรงหม่อนมันมันชื่อเดียวกันไหมแม่
อืมไหมหม่อนนั่นแหละ
อืม
น้องไหมนี่แม่น้องไหม
แม่แม่เริ่มต้นเลี้ยงได้ยังไงครับผม
ก็ไปศึกษาจากคนรู้จักนะคะ ว่ามันเป็นอาชีพที่เป็นรายได้เสริมอย่างหนึ่งแม่ก็ลองมาหลายอาชีพแล้วแต่ว่าแม่ว่าเลี้ยงหม่อนนี่แหละไวกว่าทุกอย่าง
ไว้ก็ทุกอย่าง
ปลูกผักอะลงทุนเยอะ
ครับ
นี่ถ้ามีใบก็ทำด้วยตัวเองได้
อืมแล้วแม่แม่ก็ไปดูจากกรมเกษตรหรือที่ไหนครับ
กรมเกษตรที่แรกเพิ่นพาไปอบรมไปพู้นน่ะจูนไหมไทยพุ่นล่ะก็มีกรมส่งเสริมน่ะเพิ่นมาแนะนำ
ครับ ครับ
ไปดูนำเพิ่น
อืมมันจักวันครับเนี่ยไอตัวนี่
ถ้าเลี้ยงแท้ๆก็ระยะเบ็ดเสร็จเลยยี่สิบห้าวันเราได้ขาย
ยี่สิบห้าวัน
จ้ะ
ไปรับมานี่ไปรับยังไงครับ
ลูกพันธุ์เพิ่นมีมาส่งค่ะ
อ๋อ
เราไปรับลูกพันธุ์แต่ว่าตอนไปขายเราต้องไปเอง
อ่า
ถึงโรงงานเขา
โอ้
ก็ได้จะไปรู้โรงงานหลักการว่าเขาขายจั่งใดเขาวัดคุณภาพแบบใดเพิ่นก็ให้เกษตรกรไปเองล่ะไป
ครับไปศึกษาใช่ไหมครับศึกษาดูงาน
จ้ะ ไปรู้การการแยกการคัดรายได้ของเขาแต่ละคนก็บ่คือกันได้คุณภาพบ่ได้คุณภาพแบบนี้ต้องไปโรงงาน
อยู่ที่การดูแลใช่ไหมครับ
จ้ะที่การดูแล
แล้วอาหารล่ะแม่อาหาร
เลี้ยงนี่การเลี้ยงของมันกล่องหนึ่งนี่จิเบิดใบประมาณสองไร่ต่อรอบจะกินเต็มที่ต้องสองไร่
โอ้ คือคือมัน มันกินใบอันนี้อย่างเดียวบ่ครับ
กินใบอย่างเดียว
อย่างอื่นบ่มีเสริม
บ่มีเสริม
ขอแค่มีใบ
ขอแต่มีใบที่สมบูรณ์
อ๋อ
แต่ว่ากล่องหนึ่งนี่ต้องมีใบสองไร่อะประมาณสองไร่
โอ้สองไร่ต่อกล่อง
ต่อกล่องแล้วก็จะต้องหมุนเวียนถ้าเลี้ยงทุกรอบคือต้องปลูกสี่ไร่หมายถึงรอบนี้สองไร่เอารอบหน้าสองไร่ก็จะเวียนกันอยู่เนี่ย
อ๋อล็อกหนึ่ง
ต้องปลูกใบจ้ะปลูกใบให้ได้สี่ไร่ถ้าจะเลี้ยงตลอด
กล่อง ชักหลายแล้วนะแม่เนาะ
หลายที่แรกมันก็มีม้างแต่ก็ขยายออกทีละหน่อยละหน่อยมาอยู่น้ำเฮากันน้อยๆน่ะ
โอ้ ยาวไปพุ่นนั่น
อืมยาว
หลายเติบ
อยู่
อันนี้จักมือแล้วครับนี่ซ้ำนี่ตัวนี่
อันนี้ก็มื้ออื่นมื้อแลงนี่เขาถือว่าจะได้วางจอก็ลงวางวันที่สิบเก้านะนี่เริ่มยกหัวแล้วนี่อาการของเขาคือนี่
อ๋อ
นี่เขาจะชักใยนี่
อ๋อ
จะดูอาการ
ถ้าเริ่มยกหัวแบบนี้แสดงว่าใกล้แล้ว
เออ ใกล้แล้วเขาก็ดู
อ๋อ
เขาจะชักใย
ไอ้สำสำคัญนี่ก็คือ ไอ้ศัตรูมันนะครับ มีอะไรบ้าง
ศัตรูก็คือบ่ให้กินใบเปียก ใบเปียกเกินไป แล้วก็พวกยาฆ่าหญ้าอิหยัง
โอ้ห้าม
ที่เป็น
ห้ามปนมาเลย
จ้ะ มันจะเป็นผลต่อมันก็จะสำรอกเด็กเอิ้นว่ามันขี้เขียวหรืออิหยังเนี่ยมันจะตาย
อ๋อ
มันก็มีโรคของมันคือกัน
มี ตัวที่เราเอามากล่องนึงเนี่ยได้ประประมาณจักเปอร์เซ็นต์เขาเลี้ยงแบบดีๆอ่ะตายมีตายไหม
โอ้ มี มีคือกัน มันก็เป็นอาการของมันจะสมบูรณ์เลยก็คงบ่มีดอก มันก็มีการตายคือกัน
ตาย ตายช่วงช่วงมาใหม่บ่ครับ หรือว่า
บ่ไว้ใหญ่แล้ว
ไว้ใหญ่แล้ว
เขาที่เริ่มสะสมเชื้อโรคไว้ที่แรกเขาก็บ่รู้ไง
อ๋อ เพราะว่ามันกิน
เพราะ เมื่อมันกินอย่างเดียวนี่อาการก็มาออกสุดท้าย ที่ว่าบางคนบ่ได้ก็คือ
อ๋อ น่าจะสำคัญช่วงช่วงลอกไอ้นี่แหละเนาะ
นี่แหละจ้ะ บางทีเขาวางจอขึ้นไปเขาก็บ่รู้อาการ พอยกขึ้นมา อ้อ ตายอยู่ทางใต้ก็มี
โอ้
ก็ต้องดูแล <laughs> ขอหลายนะ เริ่มอยากสักใย
อืมตัวมันก็สม่ำเสมอกันเนาะแม่เนาะเนี่ยข้างใต้ก็มีนะครับนี่
ข้างใต้ตัวใหญ่ดีข้างใต้
หลายเลยครับ โอ้มี
เขาเอิ้นว่ามันที่สุกเนี่ยเริ่มแดงๆไปหาป่องวาง มันจะเป็นเงาแดงๆไหมสุกคันคนโบราณ <laughs> ไหมเริ่มสุกแล้วค่ะ
อ๋อ ไหมสุก ยี่สิบห้ามื้อ
จ้ะ
ได้ผลผลิต
ได้ผล
แล้วก็เอาไปส่งเขา
ไปส่ง
โอ
ก็เก็บแกะออกลัง
้ ก็เป็นอาชีพเสริมนะแม่นะเพราะปกติแม่ก็ไปทำอย่างอื่น
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่แล้วธรรมดานี่ก็เป็นอาชีพเสริม
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่แล้ว ปลูกกล้วย โอ้หลายอย่างเลี้ยงเลี้ยงปลาผสมผสาน ให้มันหมุนเวียนนะแม่เนาะ
หมุนเวียน
โอ้ดูครับ ตัวเป้งๆเลยครับนั่นอาชีพเสริมนะครับนี่อืมกินแต่ใบอันแนวนี้แหละครับ ใบหม่อน อย่างอื่นกินบ่ได้ครับ กินใบหม่อนอย่างเดียวพู้นเหนียวไปพู้นครับโอ้ต้องดูแลเอาใจใส่นะครับนี่โอ้ตัวบักใหญ่เลยครับ แกเลี้ยงดีนะครับนี่อย่างอย่างแบบไม่ได้เลยนะครับ อย่างไม่ได้เลย
ยังบ่ได้เลยก็ประมาณเจ็ดพัน
เจ็ดพัน
จ้ะ
ต่อต่อกล่องบ่ครับต่อกล่องเจ็ดพัน
ต่อกล่องแต่ว่าที่ว่ารอบใดมันตายหลาย
อ๋อ
ก็เจ็ดพันนี่บ่ขาดดอก
ยี่สิบห้ามื้อ
จ้ะ
เต็มที่ก็ต้องปล่อยอยู่แล้วยี่สิบห้ามื้อ
จ้ะต้องออกอยู่แล้วครบกำหนดเขา
อ๋อแล้วเราก็แยกหลังไว้ให้เขาบ่ครับ
นั่นแหละแกะแกะออกเท้าไปไทยจอเขาเรียกว่าจอนู่น
อ๋อจอ อุปกรณ์อันอันนี้เราต้องเอาไปวางใส่ครับวางถึงบ่
วางทั้งโตเอาให้ใบอีกรอบนึงแล้วก็วางแล้วเขาก็สิชักใยเฮ็ดไข่ของเขาเอง
โอ้คล้ายๆเขาเอานี่ไปเฮ็ดรังไว้ให้
ไข่ อืมเฮ็ดรังไว้ให้เขา
แล้วเขาเขาก็สิชักใยบัดนี้
ชักใยเป็นไข่
โอ้
มันวงจรมันเป็นกัน
จักจักมื้อครับประมาณ เอ๊ะ
วางไปในตอนแลงนี่ก็คือเฮ็ดเลยอีกสองอีกสองมื้อเขาก็มาเปิดผ้ายกจอแขนเป็นไข่แล้วสองมื้อ
โอ้ เป็นไข่ปึ๊บแล้วก็ท่าเก็บ
อ่าเก็บ มันก็เก็บแล้วก็มันจะมีแนว มาปั่นนุ่นมันออกปั่นใยมันออกอีก
โอ้ปั้นใยออกอีก
ปั่นใยแล้วก็คือไปขายฝักมันจั่งใดล่ะตัวอย่างมันฝักมันเนี่ยที่ขาวๆ <laughs> แม่เก็บถุงไว้แล้ว
อ๋อ พูดถึงเราต้องไปศึกษาก่อนเนาะครับเนาะก่อนสิเฮ็ด
จ้ะ หลายขั้นตอนอยู่จะศึกษา
แต่ว่าคันเฮ็ดเป็นแล้วก็
อืมบ่ยาก
บ่ยากเฮ็ด
เฮ็ด
เฮ็ดแล้วก็ง่ายเลย
เป็น
อ๋อเป็นแบบนี้
แต่ว่าอันนี้ไข่เก่ามันแล้วนี่เกินว่าไข่
อันนี้อันเก่าลักษณะคล้ายๆแบบนี้เนาะ
จ้ะ
โอ้
เนี่ย แมลงนี่วาง
คือ เอาใยออก
จ้ะนี่มันเป็นนี่ออกแล้วมันสิเป็นปุ๋ยนุ่นปุ๋ยนุ่นมันแม่ก็เก็บไว้
มันมันก็ ครับ
มันเขาเรียกไปเฮ็ดใยสังเคราะห์หรือเฮ็ดหยังจักอย่างเป็น
เนี่ย โอ้เป็นใยแบบนี้
อืมแต่ไปถึงเขามันก็จะไปเป็นเส้นด้ายกรรมวิธีของเขาหลายอย่างเราก็บ่รู้ตรงนั้น แต่เราเบื้องต้นคือเราเอาแบบนี้ไปขาย
<laughs> เอาแบบนี้ไปขายแล้วเขาก็ไปแปลง
จ้ะ
ไปแปรรูปอีก
แปรรูปเป็นเส้นไหมเส้นด้าย
โอ้เขาเขามีหน้าที่ส่ง
จ้ะ
ส่งแค่นี้เนาะ
ส่งแค่นี้
ครับ อันนี้คือมุมสบายใจนะครับ ข้างๆโรงม่อน มุมสบายใจ มีต้นไม้ด่างๆ <laughs> สารพัดสารพัดด่าง แกไปหามาปลูกนะครับ จาก ในไร่ในสวนจากบนเขานะครับ บนดอย เดี๋ยวเรา จะไปดูวิธีปลูกนะครับ ปลูกหม่อนเอาไว้เลี้ยงไหมนะครับ แล้วก็แกจะพาไปตัดนะครับ ตัดใบหม่อนนะครับ ไปเก็บใบหม่อนมาไว้ ให้ไหม มันมันก็ชื่อหม่อนหรือชื่อไหมเนี่ย <laughs>
อันนี้คือแป้งหม่อนที่ตัดไปรอบที่แล้ว รอบหน้าก็ลงเลี้ยงได้
นี่แต่งไว้บ่ครับ
มันจะเป็นลอกๆจากนี้แต่งไว้
อืม แต่เขาจะไปเอาแปลงพุ่น ได้ใส่ปุ๋ยไหมแม่
บ่ใส่หยังจักอย่างปุ๋ยบ่ต้องใส่เลย
โอ้
งามนั่นเขาก็งามงามไว้ใบหม่อน
โอ้
ดินถูกที่แท้ๆประหยัดเรื่องปุ๋ยเรื่องหยังบ่ต้องคำนึงเลยบ่ได้ใส่
แสดงว่าประหยัดเติบแล้วเนี่ย เพราะ เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่สารสารเคมีเนาะแม่เนาะ
บ่ใส่สารเคมีถ้าพวกปุ๋ยคอกพวกหยังเขาก็สิใส่อยู่แต่แม่บ่มีเวลาเด้บ่ได้ ใช่เลยเนี่ย
โอ้ เอาวิธีตัดนี่เขาบ่ใช้มีดบ่ครับ
ใช้กรรไกร กรรไกรหรือเคี้ยวก็ได้แล้วแต่ถนัด
โอ้
มีดมันสิเฮ็ดให้ฉีก
อ๋อ
ตัดบ่ชุบนี่ต่อพันธุ์มันก็สิแตกมาบ่สวย
ใส่เบิ่งกรรไกรนะครับขอเบิ่งกรรไกร โอ
กรรไกร้แต่งกิ่งไม้เราธรรมดา
ผมนึกว่าเขาเอามีดมาตัด
อืม
บ่แม่นตัวนี้
บ่ ตัดบ่ได้เลยนะ
อันนี้เราตัดไปปุ๊บแล้วเราก็ไปตากไว้ก่อน
เนี่ยเขาก็รัก
ให้มันแห้งก่อน แต่อันนี้จัก เอาไว้มื้ออื่นบ่ครับนี่
ตอนแลงนี่แหละนี่ตอนเช้าแม่บ่ทันมีเช้านี่
อ๋อ อ๋อ
คือไปวางตอนเช้าเราจะประมาณค่ำๆก็สิบ่กินอีกดอกเขาก็สิเริ่มได้วางจอ
ครับ อันเมื่อวานเด้อแม่
เมื่อวานนี่กินเบิดแต่ตอนแลงวานนี่ล่ะ
ป๊าด <laughs>
ขนาดมาแล้ว
โอ้ แสดงว่าแฮ่งแฮ่งตัวใหญ่แฮ่งกินหลาย
เออกินหลาย
โอ้ กำลังสิกลายเป็นดักแด้ กำลังสิเฮ็ดรังก็ต้องการอาหาร
กินเข้าปั่นฝนตกลิ้นพู้นแหล้วแต๊บๆๆๆอยู่
อ๋อ
กินหลาย
แม่ไปเอาพันธุ์ไอ้หม่อนมาแต่ใดครับ
พันธุ์หม่อนที่แรกบริษัทเขามีนั่นให้ด้วยมาที่นี่ก็มาปลูกหน่อยๆขยายคน
อ๋อ
คนเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมนี่เขามีน้ำใจได้ผู้ใดมีเขาก็ให้กัน
อ๋อ ช่วยกัน
ไปซื้อซอยกัน
อาชีพเดียวกัน
จ้ะผู้ใดบ่พอก็ก็แนะนำกันไปเอา
อ๋อ
มาเลี้ยงนำกัน อันนี้ถ้าเขาอยากขยายก็เนี่ยตอนเนี้ยมันกำลังมีพันธุ์เนี่ยเขาก็จะตัดจั่งซี้ไปเสียบคือมันเขาเลยเนี่ย
ครับ ตัด อ่า
ง่ายมาก
ตัดปึ๊บแล้วก็เสียบ
จ้ะเสียบคือมันสำปะหลังเรานี่แหละ
แล้วจักมื้อครับ
เอามันประมาณสิบห้ามื้อ
สิบห้ามื้อมันก็แตก
สิบมื้อจ้ะแตก
แตกออก
ค่ะ
หรือว่าใส่น้ำยาเร่งรากก็ได้
จ้ะหรือถ้าถ้าเราบ่ทันไปลงแปลงใหญ่เราก็ไปชำ
บ่ต้องใส่ก็ได้ ไปชำไว้
ชำแปลงคือผักนี่
ครับ
แบบนั้นสิติดง่ายดีกว่ากัน
อืม
เฮ็ดเป็นแปลงไว้มีที่พร้อมยามใดก็ปลูก
อ๋อ
ง่าย
มันง่าย อันนี้
ปลูกง่าย
เพราะว่าเป็นอาหารอย่างเดียว
อาหารอย่างเดียว
เพราะว่ากินบ่กินอย่างอื่น
บ่กินอย่างอื่นบ่มีก็หัวอาหารตลาดก็ซื้อให้กินบ่ได้
<laughs>
นี่ก็ทั้งบริษัทเพิ่นช่วยเพิ่นก็งบประมาณว่าโรงเรียนเลี้ยงกล่องหนึ่งสิเบิดงบปานใดเพิ่นก็ช่วยเรามาแล้วเราเพิ่นก็ให้เราผ่อนหักทีละพันสองพันแล้วแต่อิหยังจนกว่าเราจะรู้
ครับ แล้วแต่เรา จนกว่าสิรู้
จ้ะ จ้ะถ้าเป็นสมาชิกนำเพิ่นแล้ว
อ๋อ
แต่ขั้นตอนแรกเราต้องไปลงเป็นสมาชิกนำเพิ่น
ครับ ไปเรียนรู้
จ้ะ
เอาละครับ อันนี้ก็เป็น อี พี อี พี อี พี แรกเนาะ เพราะว่ามันยาวมากเลยนะครับ การปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะครับ เดี๋ยวจะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะไปชมวิธีการอะไรคือแม่คัดแยกเนี่ย แกะ
แกะลังไหม
แกะลังไหมนะครับ แล้วก็ไปสู่
การส่ง
การส่งเขาขายพุ่นละ
เอาไปเดี๋ยว
เดี๋ยวอีก อี พี หนึ่งครับ อี พี นี่มันยาวโพด โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ความรู้สาระน่ารู้ชาวเกษตรกรนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย